วันนี้เราจะมาจุดเตา ผัดให้ดูนะครับ ว่าไฟแรงขนาดไหน แรงครับผม ไฟแรงมากเลย ตัวนี้ใช้หัวปรับแรงดันสูงนะครับ เอา ที่ทางเรา อันนี้เวลาเบานะครับ อันนี้จะเป็นตัวจุดนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเร่งนะครับ ตัวเร่งจะมี2ตัวเร่งนะครับ